หยอกกัน <laughs> หือ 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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เพิ่นหยอกกัน โอ้ ม่วนหลาย <laughs> เอ้า เบิ่งอีเหมียวหยอกกันพี่น้องค่ะ อืม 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 กำลังดื้อเด็กน้อยนะ อุ๊ย ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อืม อืม ไปแล้ว ไปแล้ว อีเบิ่งอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นนอนขาวจูนพูนอยู่พู้น นี่ อ้ายเพิ่นน่ะ อ้ายเพิ่นนอนขาวจูนพูนอยู่ปี้ ผู้อันมาอ้าปากกว้างแท้เท้า หึ หึ